มื้อนี้คุณนายเข้าครัวนะจ๊ะ เสียงต่ำปอกปอกแปลกแปลกเสียงโขกเสียงสากดังก็คือฮอดยามกินแล้วทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เที่ยงจนอยากบ่ายๆแล้วเนาะ สบายดีสบายดีตอนเที่ยงตอนบ่ายเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะมื้อนี้เฮาสิพากันมาเฮ็ดเมนู เมนูอะไรคะ
ตำ
มื้อนี้เฮาสิพากันเฮ็ดตำนี่ใส่เต็มๆไปเลยค่ะ สองอันนั้น พอ
เค็มจ้ะ
อันผู้หนึ่งตำแต่ว่าผู้หนึ่งบอกกันเด้อพี่น้องเฮาสิพากันเฮ็ดตำตำหมึกใส่ผักบุ้งแล้วก็ใส่เส้นร่อน
พอบ่
พอก็ได้
ขนาดเขาใส่แล้วเนาะ อันนี้
นี่นี่เครื่องเฮาโอ้ลืมมาแต่ว่า อันนี้เก็บมาแต่สวน อันนี้เก็บมาแต่สวน อันนี้เก็บมาแต่สวนนะบ่ได้ซื้อ อันนี้ซื้อมาแต่หลายเดือนที่แล้ว อันนี้ซื้อมาแต่ตลาดน้ำหนามาลา อันอันมึกเขาก็ซื้อมา โอเค ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ นี่ใส่ลงเลยค่ะ ไม่หนูว่าเออพอใส่ลงเลยหยวกหยวกจักตำแบบใดจังสีน้ำหลายๆเขาเจะบอกว่าตำแบบนี้ตำขี้ถี่น้ำเอ้าเขาก็บ่ได้ขี้ถี่นะแต่มันบ่มี
แต่ซุมเราตำมันบ่ค่อยมีน้ำอะ
อ่ะราดซ้ำสีสมสันวัด
นี่จ้า
นี่คือสีแสบคิดว่ามื้อวานนี่นะเมารถ
เป็นจะกินส่วงๆจ้ะทุกคน
ผักบงแก้วหยกก่อนค่ะ อ่าหยวกค่ะ
เราไม่โคเล่เอาเหรอ
หยวกเลยค่ะ เห็นแต่ผักบุ้งพี่น้องสรุปว่าตำผักมื้อนี้ใส่เส้นใส่ปลาหมึกนิดๆเนาะ เรื่องเผ็ดนี่บ่ให้เว้าเลย มาเด้อกินตำตอนบ่ายนำกันจ้าอาจ้าซิมมึงดูฝีมือเจ้าของแซ่บบ่โอ้โอ้โอ้กล้องอยากตกเจ้า อันนั้นอะโวคาโดมากินแบบว่าเพื่อเผ็ดหน่อยนึง
มาเด้อจ้าทุกคนกินตำ ตำผักบุ้งใส่หมึกแล้วก็ใส่เส้นจ้า บ่แม่นทางผ่าน
โอ้ยคันเฮ็ดอันนี้กินยามใดหั่นนะเอาไว้ฟังกูเลย ลูกค้ามาดีดีพี่น้อง หัวดิฉันนี่ฉันก็ยากมากเลยค่ะ ที่จริงเขาบ่ให้คัดหูเด้
มันสิงอ
ใช่
ไปโลดไปโลด
จักไผก็บ่รู้เรามาแวะในตลาดเลยอืมมาเลย อืม แซ่บ เรากินหลังสุดตั้งแต่อาทิตย์ก่อนน่ะ แต่ว่ามื้อก่อนน่ะก็พากันตำบักหุ่ง กับข้าวเบาเอื้อ ที่จริงมื้อนี้ซันสิว่าสิไปแจกหมกไก่ ให้บ้านลุงเลินกับ บ้านอำมาลาแต่ว่าบ่มีคนอยู่พี่น้อง ข้อยก็เลยสิไปแจกตอนแลง
ชนะมาเลิกกินตาม <laughs>
<laughs> ณเดชน์ไปไส
ลิ้นน้ำจั่ว
อืม ไปเป็นหมู่จั่ว ดีอยู่ อืมแซ่บเด้อซุมเจ้า
เราไปกินแถวร้านอาหารเขาสิใส่บักถั่วเนาะ กับกระเทียมเจียว
ลาวน่ะใส่หมวก
ใส่เบิด แต่มันก็แซ่บนะ
คันตำหมี่น่ะเข้ากันอยู่ กระเทียมอะ เส้นจักไปไสเบิด
ตั้ง
มีแต่ผักบุ้ง ก็เลยบ่หาผักกลับละ สลัวตำผักมื้อนี้
ผักบุ้งเอื้อยอำมาลา
ยำหยาบ อยากกาแฟนมเลย <coughs> พันเข้ามาเลย
กาแฟเบิดเดะนะ กาแฟก็โลละสองร้อยห้าสิบบาท
อยู่สวรรค์ยังแสนสี่สิบ
กาแฟโลเนาะ
ข้อยไปซื้อว่างงานยานะ อืม
อยู่พี้ผัดคืออันนั้นแท้
เอาเสื้อ บางร้านก็รูดได้แต่แสนสามห้าอยู่ปากช่องบ่รู้ว่าเท่าใด อืม เหงื่อดังออก
อืม
เผ็ด
ตะวันโทรมา
เผ็ดพออยู่นี่ ขับรถ
เอ้
เราสวนไปปากช่องบ่จักแสน อืม
ฮัลโหล ไปปากช่องอีหลี
เคเค
โอเคจ้า ปิดร้านก่อนเด้อ อย่าฟ้าว
เคไปนำกันเลย
ฮะ
รีบไปนำกัน
โอเค โอเค
เฮ้ยเราชวนไปซื้อของอยู่ปากช่องพี่น้อง
พาลุงจีกันกินข้าว เตรียมตัวเด้อแล้วว่า
เขาเจ้าจะเอารถใหญ่ไปซื้อหัวอาหารไก่เนาะ เฮาก็คันปั๊บเข้าไปนะเฮาก็ไปนำเพราะว่าเสาแสงอะเธอเอาเครื่องหยังอยู่บ่ แต่
เอาอยู่
แต่เฮาสิเอาของขายเอาน้ำหัวเสือมาแหน่ ผ้าที่รุ่นโชคนั่น ผ้าสีแดง
ราคาส่ำกันอยู่
ข้อยว่าน่าจะส่ำกันมั้ง คันเฮ็ดแพงขึ้นไผสิซื้อข้อยซื้ออยู่ร้านเขาก็ตกสิบพันแล้วก็
ส่ำกัน
สิบพันหกพันประมาณนี้แล้วแต่ร้าน
เออ ขวดใหญ่นะจักบาทเขาขายปกติจักพัน
สิบพัน
ห้าบาท ห้าบาท
อืม อยากซื้อเอ็มร้อยมาเฮ็ดอันขวดอันนั้นเด้อ
อันนั้นน่ะ เขาเซาแล้วคุมื้อนี้
เศร้าว่าอย่างมันยังหลุดอยู่เนาะ
หนึ่งในล้าน จนอยากเป็นการพนัน แท้นะเอาเงินตัวไปซื้ออันนั้นนะกับตัวมันได้มานะบ่ได้คุ้มซ้ำอันนั้นน่ะสี่ร้อยแต่มันก็ลุ้นโศกเนาะ
คือคือเองนะ ซื้อเบิดเป็นหมื่นว่าถึงสิบบาท
มีแฮงยาว
หรือเก้าบาทแบบนี้ กินแล้วกับเผาตาตีตาสวดมาปิดห่านมาที่นี่เขาสิไปแล้ว เก็บลงที่ทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดมาได้ค่ะอยากจอกวะ
ตายเจาะคือได้
อยากเอาให้นั่งเลย
เล่นเล่น
มีบ่ส่งไปเราบ่ อืมเอาจอกนั่งค่ะ เก็บกวางกันเดี๋ยวชีดเอง ทางอยากกินทางอยากเว่า อันนี้ซื้อค่ะมาจากฝั่งไทยนะคะซอนเป็นคนซื้อเอง เงินยังทันได้เคลียร์สั่นแต่ว่าบวกเรียบร้อย มือหนึ่งก่อน อันนี้จากฝั่งไทย แล้วก็ไทย แล้วก็ไทย เพราะว่าคันของเวียดส่วนแล้วเขาเจ้าก็บ่อยากซื้อแล้วอีกอย่างเขาก็บ่เอามาขายเนาะ อันนี้ค่ะประกันความแซ่บสอดใส่ช็อกโกแลต มี
ขนมปังยังซ้ำนี่เลย
มีโคลาเหรอ มี
ข่อยสิเฮ็ดแซนด์วิชก็บ่ได้เบิด
อืม
ทำมาก็หอมปากหอมคอ
อันนี้ก็คอนเน่ซื้อขามาจากฝั่งนั้นเมื่อวานนี้หาเท่าใดลบเท่าใดเพื่อสิเห็นนั่นนี่ค่ะ
มันอยู่ซอยหนึ่งมันอยู่ซอยหนึ่ง
โละหายเสียงมันมันก็บ่ได้เต็มคือแต่เก่าเพราะคนจกเข่าจกเข่าแล้วคือมันหายากเลยบัดนี้นะ มันบ่ได้สวดเอาข่อยนะเมื่อยแต่เลยสามกับเห็นมาเลาะหาอันนี้นะ นมข้นก็เลยบ่ได้
เสียดายอยู่เขาจะมาถามหาอันนมกับอันนี้ขายขนมปังกับบ่นมมากว่ะ
มื้อใช่ปักซองมื้อนี้บ่มีบ่มีอยู่ซื้อมาเถอะ
แพงมากหลอดละหกสิบบาทมั้ง
บ่รู้ตื่นกันบ่ได้ตีมันต้องมีห้านที่แบบ
อยู่พุ่นละสามสิบ
ร้านก่อนค่ะสิพากันเข้าเมืองปากซองพี่น้องเมื่อวานนี่ไปเมืองมุกดาหาร หรือว่าชานุมาน ชานุมานแล้วก็มุกดาหารมื้อนี้ก็สิเข้า ปากซองไปหาซื้อของมาเปิดห้าง ห้างนะเปิดอีกแล้ว ทุกคนคือสิรำคาญแฮงโอ้ยอย่างหน่อยชอนก็ไปขายถูกอาทิตย์เด้อเนาะแต่ว่าในตู้ตอนนี้ว่างเปล่าแฮง นมกะเบิด ก็ยังบ่ได้สั่งซ้ำ ไปหาอย่างอื่นมาคันสิเป็นพวกหัวใจหมูเอียงต่างๆผัดโอ้ มันก็พอได้ขายอยู่แต่ว่าในหูในความมันเป็นความแบบว่าขายยากแฮงแต่ว่าช่วงนี้ก็คือ นอกจากปิ้งนมก็มี อีกอย่างที่ขายดีก็คือปีกไก่เนาะมื้อนี้ก็คือสิไปซื้อปีกไก่แล้วก็พวกหมูบดมา ข่อยสิเฮ็ด ให้ให้แม่ยายรุ่นเฮ็ดเนาะ ให้เรามีรายได้นำคันเฮาเฮ็ดผู้เดียวอีแม่เราสิบ่ได้รายได้ กาแฟนมพี่น้องทางฝั่งลาวเขาเจ้านิยมกินได้แต่ว่ามันสิส่งโดยจากกาแฟบูฮานเนาะหากอยู่ทางฝั่งไทยบ่ฮู้น่าจะบ่มีแบบนี้
เขาทรงไว้เดี๋ยวรู้สึกว่ามันแซ่บ
มันก็น่าจะนัวกว่ากันอยู่สวรรณเขตเด้อทรงแซ่บแฮงคือสวรรณเขตน่ะเป็นบ่อนที่แบบว่าทรงน่ะกาแฟบ่ฮู้ว่ามันสิต้นตำรับบ่ว่าอยากโฆษณาแต่ก็บ่ฮู้พื้นฐานอีกแหละ
อยู่ปากเซซะ
จักนะข้อยก็บ่เคยกินกาแฟ
เรื่องกาแฟ
อยู่หันเขาปลูกอันนั้นเนาะ
จักหน่อยเฮาซุมเฮาสิไปซีมเลยพี่น้อง
เดือนกันยานี้นะคะเราจะ
จะไป
เฮาสีเฮ็ดทริป
ลงใต้จ้า
ไปพักผ่อนกันเนาะ
เอาเนาะ
Thank you นี่จ้าอันนี้กินฟรีนะคะ <laughs> เศร้าบาทอะไร
แซ่บอยู่อย่าตัว
แซ่บอยู่มาเลยค่ะรีวิวแซ่บกลมกล่อมนะคะนี่
คอนเน่ก็ได้ขายแล้วนะ
เก็บไปเก็บมากันยันเงินบ่พอเนี่ย
มันมีแต่รถเดียวเหรอ
อืม
โอ้
มีแต่อันนี้อันเดียวเบิ่งแล้ว
ก็ขายดีแต่
แล้วข่อยก็แบบคันสิเอาลายก็ยันจะบอกเออเอาแนวเดียวอย่าเอามาหลายผลนี่ก็เลยเอาแต่ซ้ำนั้น
สาหร่ายขายดี
เอาซ้ำเขาคิดฮอดหั่น
นี่ก็เบิดหลายเติบอยู่จ้าคนอยากซื้อเขาบ่ตีแพงตีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
คันถามว่าแพงบ่เนาะหิวมาแต่ฝั่งนั้นค่ารถค่าเหือค่าน้ำเมือกน้ำมันไปน่ะมาขายห้าบาทสิบบาทคือเก่า
แม่
ก็ธรรมดาเด้
เป็นราคาอยู่พี่ก็ได้กินแนวบ่เคยได้กิน
อยู่พี่นะคันอีหยังใหม่ๆหรือว่าแปลกๆที่ข้ามมาแต่ฝั่งนั้นนะเขาเจ้าซื้อดีเนาะ
เข้ามากินของไทยเว้าอีหลีกันเลยบ่ได้เป็นนัวไทย
อันนี้ก็อันนี้เกาหลี
ไทย แซ่บเด้
งับไปเลยนี่
ระวังสึกนะค่ะ
โอ้ย
เจ้าอย่าเพลแล้วนะมันสิหลุดมือเจ้าเด้อ
อืมกว่าสิปิดได้ฉันขึ้นง่อยตังบ่แล้วนี่ขากระสั่นแท้ๆใครที่อยากซื้อตอนนี้บ่ทันแล้วนะคะปิดแล้วไม่ต้องมา
อะไร
เรียบร้อยทุกคนโอเคพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะไปแล้วสบายดี